เข้าไปแล้วนะครับประตูรวมตอนนี้ระยองเอฟซี เข้าไปเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ประตูรวมเสมอกันอยู่ที่สอง ลูกนี้ก็เข้าไปเช่นเดียวกันนะครับประตูรวมครับระยองเอฟซีขึ้นนำครับสามประตูต่อสอง ก็เข้าไปเช่นเดียวกันนะครับผลประตูรวมอยู่ที่สาม นะครับโดยเป็นการพบกันระหว่างทีมสระบุรี เอฟ ซี ครับจะพบกับทีมระยอง เอฟ ซี
พยายาม สำหรับ หลังเกมในนัดนี้มีความเห็นอย่างไรครับ
ก็ โดยรวมก็ต้องขอชื่นชมนักบอล ทั้งทีมนะครับที่โดยโดยรวมก็คือมีความอดทนเพราะรายละเอียดเรื่องหลักเนี่ยเน้นหลักๆเลยครับเกมของวันนี้ต้องต้องบอกว่าประสบการณ์เนี่ยของปราจีนเขาดีกว่า แต่แนวทางที่เราเอามาประยุกต์ใช้ก็คือเรื่องของความอดทนเพราะนั้นพอเด็กทุกคนมีสมาธิคือไม่ไม่ก็เรียกว่าไม่ไปเข้าทางเขาเกมมันก็เลยเล่นได้ดังใจโดยเฉพาะครึ่งหลังต้องขอชมเชยว่าทุกคนพยายามแล้วก็มีความอดทนทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอขอบคุณแฟนบอลของระยอง เอฟ ซี ด้วยที่ติดตามมาซึ่งในรายละเอียดของเกมจะเห็นว่าเราค่อนข้าง pressure pressure ค่อนข้างเยอะในในแง่ของของเกมนะครับส่วน pressure จากอะไรตรงนี้ขออนุญาตไม่พูดถึงแล้วกันครับ
สำหรับอีกสองวันข้างหน้านะครับที่จะเจอกับสระบุรี มีความคิดเห็นกับสระบุรีอย่างไรครับ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุกเพราะว่าเราคิดว่าเราน่าจะรู้แนวทางของของทีมเขาเพราะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่า เขากับเรามีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ พอๆกันอยู่ที่ว่าใครผิดพลาดน้อยกว่ากันก็น่าจะได้เป็นตัวแทนทีมที่สิบแปดที่จะขึ้นดีหนึ่งครับ